เรามาทำความรู้จากเจ้าของบริษัททุกบริษัททั่วโลกโรงงานโลกธนาคารโลกกันโดยโบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมพ์สอนนิโคล่าเทสลาอีทีมาชาวดาวอังคารบริษัททุกบริษัททั่วโลกเป็นของนิโคล่าเทสลานิโคล่าเทสลาเป็นคนอีสานอีทีมาชาวดาวอังคารทุกบริษัททั่วโลกเป็นของนิโคล่าเทสลาทุกเรื่องบนโลกใบนี้ก็คือนิโคล่าเทสลาระลึกชาติได้ก็คือโบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมพ์สอนนิโคล่าเทสลาอีทีมาและคนในครอบครัวสามารถระลึกชาติได้ทุกบริษัททั่วโลกเป็นของนิโคล่าเทสลาบริษัทมี ซี อี โอ ที่เห็นตามสื่อทุกบริษัททั่วโลกอีทีมาชาวดาวอังคารคอยควบคุมดูแลอยู่นิโคล่าเทสลาเป็นคนอีสานชาวดาวอังคารนิโคล่าเทสลาเป็นฟรีเมซันอิลลูมินาติคอยคุมโลกใบนี้อยู่ใช้การสื่อสารทางโทรจิตใช้พลังจิตสั่งงานทุกบริษัททั่วโลกโรงงานโลกเป็นของนิโคล่าเทสลาทุกเรื่องบนโลกใบนี้สรุปทุกบริษัททั่วโลกโรงงานโลกธนาคารโลกทุกเรื่องบนโลกใบนี้เป็นของนิโคล่าเทสลาอีทีมาชาวดาวอังคาร